สวัสดีทุกคน วันนี้ Mesa จะไปวัดนะ แต่ว่าต้องไปรับเพื่อนก่อน แล้วเราก็ยังไม่ซื้อของเลย ว่าจะแบบ เออซื้อน้ำซื้อของแห้งอะไรเงี้ยไปใส่บาตรเพราะว่ามาอยู่เนี่ยไม่เคยไปใส่บาตรเลยนะ เคยไปวัดอยู่ แต่ว่า ส่วนมากจะใส่เงินมากกว่า เดี๋ยว Mesa จะไปรับเพื่อนก่อนนะ ไปเจอกันที่วัดนะทุกคน เอาทุกคนถึงวัดแล้วเงียบมากจ้า
เออเขามาบ้านเราตอนนี้
<laughs> มีคนไหมวะ
อืมเขามากันเมื่อวาน
เขาจัดอะไรข้างในอ่ะ
แต่ก็ยังมีแม่ค้าอยู่
นี่ก็แกบอกว่าเขามาขาย อุ้ยหนาวอ่ะ
เออ เข้าห้องน้ำกันก่อนไหม
ไปวะ นู่นอยู่ข้างหลัง ไม่หนูมีน้ำอยู่หลังรถไง แต่ว่าหนูไม่คิดว่าเขาจะหรือว่าใส่บาตรแต่ว่ายังไม่ใส่ไง
ไม่พี่นึกว่าเขาขายมีขาย
มี เราใส่บาตรแต่ว่าเราไม่ได้เอาของมา เอามาแต่ว่าน้ำมันหนักมากอยู่หลังรถไม่ได้เดินแบบไม่ได้ถือ
ป้าขอโทษถ้ามาเช้าหน่อยชุดป้าเตรียมไว้ให้อ๋อ
พระกำลังเดินมา
นี่ วันนี้หน้าสดเลยเนาะ
สดมากเลยค่ะพี่ รอดไหมคะหน้าสดรอดไหม
รอดรอดอย่างนี้แหละ
โมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ
อย่างนี้พูดอย่างนี้สวย
ไลฟ์สดไว้
สวัสดีค่ะ แลกเงินใส่บาตรไหม
แลกเหรียญใส่บาตรด้านนี้ได้นะคะยกมือได้นะคะแลกเหรียญใส่บาตร
อ๋อแลกเหรียญใส่บาตรไหม ยกเออยกมือได้นะคะ
โอ้ยได้ไข่ฟองหนึ่งไม่ยอมปล่อยเลยนะ เอาใส่เลยโอ้ไปซ่อนไว้ข้างหลังเลย
สวัสดี
มาน้อย
ขอบคุณที่จะใส่
เฮ้ยมีโอ้โห
นี่เด้อคันผู้ใดอยาก
อุ้ยแบบ ผัก
มีผักขมมีไอ้นี่เอาให้เบิ้ง กะเพรายังมีอยู่ไหมคะเนี่ย กะเพรายังจ้ะมีมีมีไหมคะ
มี
มี
ผักบุ้งเพิ่งซื้อเมื่อวาน
คอยสิ
ใช่ล่ะ
หา
ของพี่เขาของใครหรือเปล่าเมื่อกี้นั่นมีคนซื้ออยู่ไม่ใช่เหรอคะ
ค่ะมีคนจองหนึ่งกล่องอันนี้ค่ะ
แม่ค้าแม่ค้าส้มตำเอาอีกครกหนึ่งนะคะ ได้ เอาเผ็ดไหมเธอ ฮะฮะเผ็ดนะเผ็ดพอดีค่ะ
<laughs> เผ็ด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 บางกลาง
อยู่นี่
คนเดียวกันนี่แหละ บ้านเดียวกันนี่แหละ โทรศัพท์ของตัวเองแล้ว
ไปไหนไม่ได้ไป วันนี้มีไหมเมื่อวานก็พูดผิดเมื่อวานมีไหมร้านค้า
ไม่มีไม่มีมีมีวันนี้เหรอ
เออ
อ๋อ
วันวันนี้วันเดียววันเดียว
ก็บอกแล้วว่าไม่มี
อ๋อเหรอทำไมคะทำไมข้าวโพดเหมือนมีทุกวัน
ยี่สิบค่ะ หนังไก่กับส้มตำ
อืมอร่อยไหม
เอาเธอถ่ายยัง เธอถ่ายไหมคะ
วิดีโอ <chuckles> ใช่วุ้นใบเตย แล้วก็มากินของหวานแบบมีพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าไปเอาของหวานฟรีได้เลยนะ คือคนที่ทำลอดช่องอ่ะแบบอร่อยมากๆเลย นี่เราก็กำลังนั่งกินข้าวอยู่ไม่ได้กินข้าวเช้า เพราะว่าต้องกินข้าวก่อนแล้วจากนั้นเราก็จะไปเอ่อแห่เทียน
ไม่ลืมค่ะเราเราเป็นเรื่องสำคัญมากเลยค่ะ อย่างน้อยเด็กๆได้ค่ารถกลับบ้านนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ลีน่าด้วยนะคะน่ารักมากเลยค่ะ ของให้ครบค่ะ แล้วก็ท่านใดนะคะอยาก เอ่อประดิษฐานนะคะอยู่บนพระ เอ่อด้านฝั่งซ้ายมือของศาลานะคะ
เอาข้างหนึ่งครับ
ตรงนี้มันตึง มีมีมานี้
ออกเลย
<chuckles> อ้อมวัดไหม พี่พี่
ใจใจ
นี่
เขาเพิ่นเอาเพิ่นเอาหางไป
มาเดิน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 มา
แต่รู้สึกว่ามีคนดึงเชือกตลอดเวลา
ใช่
องค์ประจำวันเกิด ตัวเราเลยนะ วันอังคาร
รูปองค์นี้ บริจาคมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิ ห้า ขยับเดินขยับเดินหน้าไปนิดนึง <laughs> บอกว่าจะมาบ่ายสามหรือจะมาบ่ายสองเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราก็เวียนเทียนข้างนอกเสร็จแล้วเข้าไปข้างในถวายเทียนพรรษาจบ
เวียนเทียน
ดอกไม้สวยๆช่วยกันถือคนละดอกคนละช่อนะ
เดี๋ยวเราไปเวียนเทียนด้วย ถวายเทียนก่อนแล้วก็ไปเวียน
อ่า
ขอหน่อยขอหน่อย
อ่าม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 าได้เลย
พี่นี่ <laughs> พี่นี่ใส่ชุดเหมือนหนาวอ่ะ
ใช่ที่นี่เตรียมพร้อม อืมเตรียมพร้อมแล้วเนี่ย เออคนคนไม่ค่อยรู้เรื่อง
ตอนนี้แล้วก็ตั้งขบวนแล้วก็เดินแห่เทียนเข้าพรรษาสามรอบ คือนี่คือรอบ รอบสระน้ำก็ได้นะถ้าพูด นี่คือบรรยากาศที่วัดไทยในฟินแลนด์นะทุกคน สนุกสนานมากได้ทำบุญ ตั้งแต่มาอยู่ฟินแลนด์ก็เนี่ยได้ทำบุญแบบจริงจัง เพราะว่าปกติถ้าไปงานวัดก็จะไปซื้อของแล้วไม่ได้เข้าไปดูข้างในทำร่วมทำกิจกรรม
แม่ซื้อผักก่อนไหม แม่ซื้อผักก่อนไหม มาพี่ถือดอกดอกไม้ให้ สองรอบแล้วแม่
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยรำไม่เคยเต้นไม่เคยอะไรนะ
เออเออรถแห่ไงมาแล้วไงมันมากตอนกลับบ้านอ่ะ
ไม่เคยไปรถแห่เออ
รถแห่ก็ไม่เคย
เคยเคยครั้งเดียวแค่สิบนาทีกลับบ้าน <laughs> ไม่ใช่คือเขาก็แห่เป็นชั่วโมงเนาะเราตามเขาไม่ได้
แห่เป็นชั่วโมงยังไงก็ก็จะเดินตามอยู่อย่างเงี้ยเดินดูชอบ
มันนานไง
เออ นี่คือบรรยากาศวัดไทยในฟินแลนด์ บริเวณวัดก็กว้าง แล้วก็เงียบสงบมากหลังจากที่เราแห่เทียนเข้าพรรษาเสร็จแล้วก็เข้าไปในโบสถ์แล้วก็ไปฟังพระสวด แล้วก็กรวดน้ำสักพักหนึ่ง จากนั้นก็กลับบ้านนะทุกคน วันนี้เมษาก็เอาบุญมาฝากทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันเข้าพรรษานะ
ก็ถ่ายตรงนี้เห็นเราขึ้นมาด้วยเมื่อกี้อะ